ต่อไปค่ะจะเป็นการ์ดแบบบวกเลขแล้วนะคะว่า สอง บวกอะไรถึงได้ แปด คำตอบก็คือ สอง บวก หก ค่ะ pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอของเล่นชิ้นนี้เลย ไดโนเสาร์นับเลข ของเล่นชิ้นนี้นะคะ สอนได้หลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการแยกสี การบวกเลข การลบเลข แล้วก็สอนเรื่อง pattern และ sequence ด้วยนะคะ ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ ในกล่องก็จะมีการ์ด แล้วก็จะมีตัวไดโนเสาร์มาให้นะคะ เดี๋ยวเป็นพลาสติกที่ไม่ได้แข็งมากค่ะ มีความยืดหยุ่นนะคะ ไดโนเสาร์ทั้งหมด หก ชนิดค่ะ ชนิดละ สิบสอง ตัว ก็จะเป็นทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ตัวค่ะ แล้วเขาก็จะมีการ์ดนะคะมาให้แบบนี้ค่ะ อย่างตัวนี้นะคะเป็นไตรเซราทอปส์ ข้างหลังนะคะ เขาก็จะมีเขียนว่าไตรเซราทอปส์นะคะ เป็นไดโนเสาร์กินพืชนะคะ ที่อยู่ที่นอร์ทอเมริกา ข้างหลังนะคะก็จะมีรายละเอียดของแต่ละตัวค่ะ Tyrannosaurus Rex ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Ankylosaurus ตัวนี้เป็น Brachiosaurus ดูการ์ดทีละใบกันนะคะ จะให้เด็กๆฝึกนับเลขค่ะ Count and Write นะคะ การ์ดก็จะเป็นกระดาษค่อนข้างแข็งค่ะ มีตั้งแต่ง่ายๆนะคะ อย่างเช่น หนึ่ง ตัว ห้า ตัวค่ะ แล้วก็อันนี้ สิบ ตัว แล้วก็ให้เรียงสีนะคะ Pick up the same kind of dinosaur count them แผ่นนี้นะคะก็จะให้เรียงไดโนเสาร์ที่เป็นชนิดเดียวกันก็คือ Ankylosaurus ค่ะ Pick up the same kind of dinosaur ตัวนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์พันธุ์มีปีก ตัวแผ่นนี้ก็ให้นำ Triceratops นะคะมาวางในช่องว่าง อันนี้ก็เป็น Brachiosaurus ค่ะ มาวางในช่องว่าง ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสอนเรื่องเกี่ยวกับ pattern ค่ะ ต่อมาก็จะเป็น pattern ง่ายๆค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นเขียวฟ้าฟ้าเขียวฟ้า ฟ้าเขียวฟ้าตัวนี้นะคะ ควรจะต้องเป็นอะไร อันนี้ก็จะให้เอา Stegosaurus นะคะมาวาง นี่ก็จะให้เอา T-Rex มาวาง ต่อไปค่ะจะเป็นการ์ดแบบบวกเลขแล้วนะคะว่า สอง บวกอะไรถึงได้ แปด คำตอบก็คือ สอง บวก หก ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ให้เด็กเขียนเลข หก ตรงนี้ ต่อมาก็จะเป็น สาม บวกอะไรได้ แปด สอง บวก หนึ่ง เท่ากับ แล้วก็ให้เอาเด็กเด็กๆมาวางนะคะ สอง บวก หนึ่ง ได้เท่ากับ สาม ค่ะ น่ารักมากเลย สี่ บวก สอง อันนี้ก็จะเป็น sequence อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น find the pattern and place the next dinosaur in the box นะคะ เมื่อ Brachiosaurus สามตัวก็ต้องตามมาด้วย T-Rex ใช่ไหมคะ เราก็เอา T-Rex มา หนึ่ง ตัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เปรียบเทียบนะคะว่าไดโนเสาร์มีปีกกับไทรเซราทอปส์นะคะ ชนิดไหนมีมากกว่า ชนิดไหนมีน้อยกว่าค่ะ ก็ให้เด็กๆลองดู แล้วก็ compare นะคะ ระหว่างสีเขียวกับสีแดงตัวไหนมีมากนะคะ คำตอบก็คือตัวสีเขียวนั่นเองค่ะ ก็เรียนเรื่องจำนวนมากกว่าน้อยกว่า compare ระหว่างไดโนเสาร์พันคอยาวกับ แองคิโลซอรัสนะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด หก แปด นะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวไหนมีน้อยกว่านะคะ ก็คือต้องเป็นไดโนเสาร์พันคอยาวนั่นเอง นี่ก็ให้เปรียบเทียบ แล้วก็มีการสอนลบด้วยนะคะ แปดลบสาม เหลือเท่าไหร่ เก้าลบสอง เหลือเท่าไหร่ หกลบหนึ่ง เหลือเท่าไหร่ สี่ลบหนึ่ง เหลือเท่าไหร่ ให้เปรียบเทียบค่ะ อันไหนมีน้อยกว่าก็คือสีเขียว อันไหนมีมากกว่าก็คือสีฟ้าค่ะ แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็น answer card ค่ะ มี answer card มาให้ด้วย ค่ะ ก็เป็นของเล่นคณิตศาสตร์นะคะ ที่น่ารักมากๆเลย สอนได้ทั้งการแยกสี บวกเลข ลบเลข การเรียงลำดับนะคะ แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์ด้วยค่ะ สำหรับเด็กๆคนไหนที่ชื่นชอบไดโนเสาร์ของเล่นชิ้นนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ